สวัสดีครับ พบกันกับช่องสาระเกษตรโดยรัฐพงษ์นะครับ วันนี้ผมจะ พาทุกท่านมาเช็คอาการติดสัดของหมูนะครับ ที่จะได้ผล 100% นะครับ ที่เราจะรู้ได้เลยว่า หมูของเราติดสัดแน่นอน 100% นะครับ เป็นวิธีการเช็คง่ายๆ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากการแสดงออกทางพฤติกรรม และการแสดงออกทางร่างกายนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอาการติดสัดของหมูพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีสังเกตข้อแรกเลยนะครับ สังเกตที่อีปีของเขานะครับ ว่าอีปีของเขานั้นบวมหรือยังนะครับ ตอนนี้ บวมแดงมาได้วันที่3แล้วนะครับ วันที่3แล้ว ตัวนี้จะสังเกตได้ง่าย โดยเฉพาะหมูสาวนะครับ มันจะบวมแดงขึ้นมากเลยนะครับ ถ้าอีปีแดงวัน2วันแรก เราก็จะยังไม่ให้ผสมพันธุ์นะครับ รอให้วันที่3วันที่4ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ทางร่างกายอีกอย่างหนึ่งครับ ที่บ่งบอกว่าเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ถ้าหมูไม่ติดสัดนั้นอีปีจะไม่บวมนะครับอีปีจะไม่บวมจะ รีบๆเล็กๆนะครับ ข้อสังเกตอันต่อมานะครับ ดูที่อีปีของเขาเหมือนเดิมนะครับ ว่าอีปีของเขานั้นนะครับ มีน้ำเดินหรือยังครับ มีน้ำเมือกออกมาหรือยังนะครับนี้ตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีน้ำเมือกออกมาแล้วนะครับ น้ำเมือกจะเป็น เหนียวๆนะครับข้นๆ นี่เราก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ น้ำเมือกเราก็ต้องสังเกตให้ดีว่าเป็นน้ำปัสสาวะของเขา หรือเป็นน้ำเมือกของเขานะครับ ถ้าน้ำเมือกมันก็จะมีเหนียวๆใสๆขุ่นๆสักหน่อยนะครับ วิธีเช็คการแสดงออกทางพฤติกรรมของเขานะครับ เรา มากดที่สะโพกนะครับ ถ้าเขานิ่งนะครับ แสดงว่าเขาพร้อมที่จะให้หมูตัวผู้ผสมพันธุ์แล้วนะครับ เราลองกดที่สะโพกนะครับ กดแรงๆเลยนะครับ กดแรงๆเลยถ้านิ่ง นี่นิ่งแล้วนะครับ นิ่ง ปกติแล้วถ้าหมูเขาไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์ กดแล้วจะไม่นิ่งนะครับถ้ากดแล้วนิ่ง แสดงว่า เขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ หรือ อีกวิธีหนึ่งก็คือขี่หลังเลยนะครับ ถ้าเราขี่หลังเขาแล้วนะครับ เขานิ่งเขาไม่ขยับนะครับ ก็แสดงว่าเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วเหมือนกันนะครับ ขี่หลังแล้วนิ่งครับ นิ่ง ไม่ขยับเลยนะครับ ปกติแล้วถ้าขี่หลังหมูในช่วงที่เขาไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ ก็คือในช่วงเขาที่ไม่ติดสัด หมูเขาก็จะไม่ให้ขี่หลังนะครับ แต่นี่เราไปขี่หลังแล้วของเขา หมูเขานิ่งนะครับ หมูเขานิ่ง แสดงว่าเขาพร้อมที่จะ ผสมพันธุ์แล้วนะครับ ในช่วงนี้เราก็สามารถผสมพันธุ์ได้เลยนะครับ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานแล้วอาการติดสัดจะหายไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการเช็คอาการติดสัดของหมูที่ คนเลี้ยงหมูนะครับจำเป็นต้องรู้นะครับ เพราะถ้าเราพลาดโอกาส ในการผสมพันธุ์หมูแล้วนะครับ มันจะทำให้เราสูญเสียรายได้ไปนะครับ กว่าจะหมูติดสัดอีกครั้งนึงก็รอเวลาอีก3 สัปดาห์นะครับ20 กว่าวันนะครับ ประมาณ 21-22 วันนะครับ ก็จะทำให้เราเสียโอกาสนะครับ ในการสร้างรายได้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีวิธี นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีวิธีเช็คอาการติดสัดของหมูนะครับ เราเป็นคนเลี้ยงหมูนะครับ เราก็ต้องรู้ถึง อาการติดสัดของหมูว่าหมูเขาจะแสดงออกมาลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งหมูแต่ละตัวนั้นจะแสดงอาการติดสัดที่ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวอาจจะมีการ กัดคอกนะครับ กัดคอกเวลาติดสัดนะครับ คอกหมูบางคอกเป็นคอกปูนนะครับ หมูมันก็ไม่กัดอยู่แล้วนะครับหมูมันก็ไม่กัดคอกปูนนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตอย่างไรนะครับบางตัว อาจจะมีพฤติกรรมที่เบื่ออาหารนะครับก็คือปกติเลยจะร้องกินอาหารนะครับ แต่ช่วงติดสัดนี้จะไม่ร้องกินอาหารนะครับจะเงียบนะครับจะเงียบให้เอาอาหารให้กินก็กินน้อยนะครับ นี่ก็คือการแสดงออกพฤติกรรมของแต่ละตัวนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ พฤติกรรมของเขาก็คือ จะไม่ร้องกินแล้วนะครับ ในช่วงติดสัดจะไม่ร้องกิน เอาอาหารให้กินก็กินน้อยนะครับ กินไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีพฤติกรรมแสดงออกทางร่างกายก็คือ มีลักษณะแสดงออกทางร่างกายที่บ่งบอกว่าติดสัดก็คืออวัยวะเพศเขาจะบวมเห็นได้ชัดเจนเลย นะครับ แล้วก็มีน้ำเมือกไหลนะครับ มีน้ำเมือกไหล แล้วก็เขาจะอยู่นิ่งเวลาไปกดที่สะโพกหรือขึ้นไปขี่หลัง นะครับ นี่ก็พร้อมแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ ผู้เลี้ยงหมูนะครับทุกท่านก็ควรจะรู้ นะครับ